สวัสดีครับฟูวันนี้เราอยู่ใน Something Evil Will Happen กันนะครับนี่แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญที่เราจะไม่คุยด้วยกันนะครับ นั่นก็คือคุณสมัยอีอีกับคุณมิคานนั่นเอง ซึ่งพวกเขาเป็นเพื่อนผมนะครับ และเขาก็จะมาเล่นกับผมในวันนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะเนี่ยที่มาเล่น เล่นยังไง น่าจะเล่นเหมือน Survival Discuss อะไรสักอย่างดูแล้ว ดูเหมือนจะน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ขึ้นที่สูงกันเลย ทำไมคุณสมายอีถึงเลื่อนท้อยขนาดนั้น เอ้ยทำไมมีลูกกระสุนมาด้วย อ้าวมีคลื่นด้วยว้าว อ้าวตกตกตกอ้าวอ้าวอ๋ออ๋อสงสัยมันต้องกดกระโดดตามจังหวะ ตรงหลอดเมื่อกี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็กดอีโมดกันเลย เอ้าอ้าติดติดติดอ้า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 โดนคลื่นอ้าอ้าตกน้ำตกน้ำอ้าโอเคยืนแล้วว่ายน้ำยังไงอ่าไม่รู้ว่ายน้ำยังไงเออตาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาชีวิตรอดกันอีกรอบหนึ่ง ระหว่างนี้ก็รอ และระหว่างรอ ก็ไปหาเพื่อนผมกันเลยดีกว่า อยู่ไหนครับเนี่ยน่าจะอยู่ข้างบน ทางขึ้นอยู่ไหนกันครับเนี่ย เอ้ยนี่ไงมีบันไดขึ้น ขึ้น ขึ้นดิโอ้ยขึ้นไม่ได้เกินกระโดดแทนก็ได้ ไหนคุณ นี่ไงคุณมิคานกับคุณสมายอีนี่มันเพลง Summer นี่นะ ใครรู้จักก็เม้นมาบอกกันด้วยนะครับ โอ้โหมีคนลอกให้คนเดียวอะไรกันครับเนี่ย แล้วก็เต้นกันไปยาวๆ เริ่มนะครับเนี่ยโจมตีวงโคจรหมายความว่าไงไม่รู้แน่คุณมิคานอ้าวผมตัวเล็กมากเลย ว้าวตัวเล็ก น่าจะมีเลเซอร์ละมั้งถ้าจะไม่ผิด เพราะผมเคยเห็นคนเล่นอ้าวผมมีระเบิดด้วยนี่ก็วางระเบิดเลย ตุ้มตุ้มดิตุ้มเออคนเต้นด้วยเราไปเต้นตามกันดีกว่า <laughs> หลบที่เสียง สปีดแล้วก็เป็นอย่างนั้นอะ นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องมีเลเซอร์ โอ้เพื่อนวิ่งหนีเลย แล้วก็มาเต้นกันต่อ ไปเพื่อน เต้นเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว เออเออ โอ้โห เล่นเล่นเล่นทีเผลอเล่นทีเผลอ ช่วยด้วยทุกคนผมโดนเล่นหลัง ก็เต้นกันต่อเลย เราไปดูร้านค้าเพื่อดูราคาของ emote นี้กันดีกว่า กดไปที่ emote com แล้วก็มาดูกัน ใช่อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ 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 อืม มาไหนกันนะ อ้าว เกมเริ่มแล้ว อ๋อ ฝนกรด เย้ เกิดอะไรขึ้น ผมได้ ว้าว ผมได้เคียวยมทูต ว้าว ผมฟันใครได้ไหมเนี่ย กด กดไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืออะไรครับเนี่ย Darkness คืออะไร ไม่รู้ เราไปหา emote และเอาชีวิตรอดสักอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดคลิปเลยดีกว่า นี่ไงผมเจอแล้วโอ้โหแพงมากพันร้อยยี่สิบ แพงมากๆนะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้แล้วก็มาชีวิตรอดเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ sniper กับหมาแมวที่จะปลิวมานะ ผมเดาผมเดา อุ้ยขึ้นบันไดผิดด้าน เอ่อ shift lock เลยปึ๊บเป็นไง เก่งเชียว ขึ้นได้ ไปฝั่งนู้นกันดีกว่า แล้วก็วิ่งไปเลย เอ้ยตกตกอ่ะอ่ะ โอ้ยเจ็บมากเลย โดนไปถึงสามสิบ เอช พี อ่ะอ่ะอ่ะตกอีกแล้วอ่ะอ่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บมากเลยอ่ะโดนอะไรไม่รู้อ่ะอ่ะ เออเออเออจะตกจะตกจะตกว้าฮ่าฮ่าเราข้ามไปฝั่งนี้กันดีกว่าโอ้ยตกอีกแล้วอ่ะอ่ะอ่ะเจ็บเจ็บ เอาเอาจะโดนยิงเอาทำทำอะไร อู้ เหลือหนึ่ง เอช พี เราต้องรอดไปให้ได้ เป็นไงทุกคนผมโคตรเก่งแค่หนึ่ง เอช พี ยังรอดได้ไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย